สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในมือนั่นอะไรทหารน้อย
อืมจะคีบขนมปังครับ
อ๋อ เอาไว้คีบขนมปังเหรอ อ๋อ
ดูทำเองดีกว่าครับ
แล้วแล้ววันนี้ใส่ชุดนี้จะไปไหนครับ
แค่เล่นปปาสมมติว่าเป็นทหารครับ
โอ้ ไปช่วยน้ำท่วมกับเขาไหมเนี่ย ไปเปล่า
ไปช่วยไฟไหม้ด้วย
โอ้ ช่วยไฟไหม้ด้วย อืม
เทเทเทปานไฟไหม้แล้วปานฉีดเลยนะ
ฉีดอะไรลูกน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่ไฟค่ะไฟไหม้
อืม
ถ้าถ้าไม่ใครมายิงในปานฉีดเลยนะ
อืม แล้วพี่พุทธเห็นเขาน้ำท่วมในทีวีพุทธสงสารไหม
สงสารชีแล้วช่วยจะไปจัดการเอง
โอ้พี่พุทธจะช่วยจัดการยังไง
จะช่วยจัดการน้ำท่วมครับ
โหทำยังไงเอ่ย
ไม่ต้องยิงปืนเป็นร้อยมือเลยนะครับ
โอ้ยิงปืนไปทำอะไรลูก
มันต้องยิงปืนเป็นร้อยมือเลยครับ
ไหนทหารตะเบะหน่อยสิ วางวางปากคีบแล้วตะเบะหน่อย ตะเบะหน่อย ใส่หมวก สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีครับ